มาแล้ว ไหนดูซิลูก โซ่ใหม่ เห็นไหมพอซื้อให้ ปลอกคอใหม่ด้วย ดูซิสวยไหม อืม สวย สวยเชียว ชอบไหม โอลิฟชอบไหม อืม ชอบไหมลูก ปลอกคอใหม่ โซ่ใหม่ สามเมตรเลยนะ อะไรลูกหืม ชอบเลย โอลิฟชอบเลยทีนี้ ไกลกว่าเดิมทีนี้สามเมตร
อืม จะไปไหนก็ไป อันนี้ต้องเอาหนังยางมัดนะเนี่ย
ไปละไปละ ดูดิ ดูดิ เห็นขนมไปหาแม่ละ แม่ป้อนมันดิ
หนังยางมัด ต้องให้มันทีละครึ่งสาวอยู่หลังบ้านเนี่ย
เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ
นั่งอยู่ตรงบันได
อ้าวแม่ไปดูสาวดิ เดี๋ยวมันตก โอลิฟ มาหาพ่อมา
ทีละครึ่งทีละครึ่ง
โอลิฟนั่งลง แม่ป้อนสิ
คอยมือ
ข้อมือ
มือมือมือ มือขอมืออีกข้างหนึ่งคอย อีกข้างหนึ่ง ขอมือถึงมาก เรื่องกินไม่ขอให้บอก
มา โอลิฟมา พ่อมีนั่งลง โอลิฟนั่งลง นั่ง
เสียงลากโซ่
อร่อยไหมลูก หวาย ทำไมไม่เคี้ยวอ่ะ แม่ให้คำใหญ่ไป
เขียวเหรอ
<laughs> มันเหนียวไหมเนี่ยดูดิ
เออ
แม่ให้คำใหญ่ไป ต้องต้องเล็กๆ
ฟันมันหักอะลืม
อืม เคี้ยวใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
นั่นแหละขัดฟัน พี่ต้า
ได้ทั้งขนม ได้ทั้งปลอกคอ ได้ทั้งโซ่ล่ามใหม่
กินมันเอาที่มันเป็นแบบหยักๆอ่ะมันจะได้แบบขัดฟัน
หยักหยัก
ขนมอ่ะ
อ๋อ ดูลิฟมันเคี้ยวใหญ่เลย อร่อยไหมลูกหืม
เอาสาวลูกเหนียวมานี่แล้วเนี่ย
อืม เคี้ยวใหญ่เลย
พี่ต้าลูกเหนียวมานี่แล้ว
งุบงับงุบงับ
อยู่ตรงนี้เย็นแต่ข้างในร้อน พี่ต้าเอาขนมให้โอลิฟ
อะไรได้กินอะไร โอลิฟมา
ขนมให้โอลิฟนะโอลิฟกินขนม
นี่พ่อมีโอลิฟ นั่ง ไปไหนลูก ไปไหน ไปไหน โอเค นั่งลง มา เก่งมาก เดี๋ยวพ่อฉีกให้นะ ฉีกยากจัง โอเค อ่ะ
มานี่ค่ะลูกแมวอยู่ข้างนอก no no no
อร่อยไหม <laughs> แชมพูใหม่ด้วยนี่นา ซื้อแชมพูขจัดเห็บหมัด ที่โรงพยาบาลสัตว์มา ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยอาบน้ำนะลูกนะ นี่พ่อมีอีก เอาไหม นั่ง โอลิฟนั่ง เร็ว ลุก โอลิฟลุก ลุก มา เร็ว อยากกินต้องลุก นั่ง ขอมือ ขอมือ ไม่ ขอมือ มา พ่อขอมือก่อน ขอมือ เก่งมาก ขอมือ อีกข้างหนึ่ง มาเร็ว ขอมือ เก่งมาก อ้าว ให้รางวัล อืม ชอบใหญ่เลย นั่งท่าอะไรวะเนี่ย ร้อนมากเลย โอ้โห แดด อ่ะ หมดละ ให้ เอานี่ให้ โอเค หมดแล้วนะ พอแล้วนะ อืม โซ่ยาว สะใจเลยทีนี้
เบบีมาเร็วเบบี แต่เราเรียกจริง
มาแล้วลูก หมดแล้ว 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 ไปไปไป